เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการเล่นน้อง Wisp นะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยใน rank ก็ไม่ค่อยนิยมนะเพราะว่ามันก็ไปนิยมฮายาติเอลสูทอนอะไรประมาณนี้นะครับผม น้อง Wisp นี่คือไม่เจอเลยนะครับแต่เอาจริงๆมันก็ยังมีวิธีการเล่นให้เก่งอยู่นะโดย ถ้าสมมติเพื่อนๆไปดูใน Wisp เม็ดส้มเนี่ยเขาจะเล่นแบบสายคี rune Rampage คีแรง 36% นะครับผมแต่เนี่ยผมเล่น rune ตีเร็ว 26 นะครับแล้วก็เป็น Holy Summoner นะครับผม คือเอาตรงเนี่ย rune นี้เนี่ย เล่นง่ายกว่าเยอะนะคือผมก็ไปลองมาหลาย rune แล้วนะครับผม rune คี16นี่ไม่ work เลยนะครับ ไอ rune Rampage 10 เม็ดก็ late game เกิน คือกว่าจะเก่งคือโคตรนานนะครับผม ส่วน rune อันนี้เนี่ยดีสุดแล้วนะครับต้นเกมก็เก่ง late game ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่สไลด์หลบไปหนึ่งที ซึ่งเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตของ Wisp เม็ดส้มคนหนึ่งนะครับผมที่อัตรา win rate เนี่ยสูงมากๆนะครับ
My abilities are on cooldown. Hold on.
ยิงไป เอลสูก็ส่องเราไป
Slayer has been defeated.
ผมต้องรอของก่อนนะครับ คือ Wisp เนี่ยตอนกลางเกม late game เนี่ยคือมันจะยิงธรรมดาเร็วมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามเล่น safe safe ไปก่อนนะครับในช่วงต้นเกมนะครับ นี่เลเวล4ก็ยิงเร็วอยู่ แต่เราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับผม ฝั่งเรา CC ก็เยอะอยู่ มีน้องแก๊กช่วยดึงให้นะครับ รอออกดาบขี้
Retreat! The iron defense line has disappeared.
ไม่บวกกันเลยนะ
Send in the ballista.
และคือฝั่งเราเป็นเล่นแต่เลนล่างอย่างเดียวเลยครับผม เลนผมนี่ไม่มีใครมาเลยเหมือนกูเป็น offlane ไปแล้ว เฮ้ยเอลสูมันลงล่างใช่ป่ะใช่ป่ะเมื่อกี้ผมเห็นบน map แบบนี้ผม ไปซอยป้อมได้เลยนะ ผมก็จะได้ดาบคิดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน4 นาทีแล้วนะครับผม เราตีป้อมได้นะถ้าแบบไม่มีใครมากันนะครับ เอลสูอยู่กลาง มันมาแล้วว่ะเวเลส ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลย <laughs> เป็น carry ที่แบบโดดเดี่ยวมาก เฮ้ยตรงแม่น้ำตรงแม่น้ำเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นแวบๆครับผมซาตันไปหนึ่งทีดูสวยจัดๆเรายิงฟรีหนึ่งศพมา เริ่มยิงเร็วแล้วเนี่ย โอ้โหเวเลสดูดเลือดพอดีไม่งั้นผมได้คิว สไลด์แล้วก็ซาตันไปหนึ่งที โอเคครับผม นี่มาแล้วมาแล้วเริ่มมีของแล้ว <laughs> คือพอพี่มีของเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับ ถ้าสมมติว่าได้ไหลสักทีนี่คือไหลยาวๆเลย นี่หนีก็ดีนะครับผม เวลาเราใช้ท่า2เนี่ยแนะนำว่า ใช้ท่า1ไปก่อนแล้วก็ค่อยท่า2นะมันจะสตันง่ายกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ท่า2เปล่าๆเลยเนี่ยโดนยากนะครับผม เดี๋ยวผม เฮ้ยมันมาอีกแล้ว หนีครับผม
Our Slayer Lane tower is under attack.
คือเกมนี้นี่ไม่มีใครมาเลนผมเลยวะ <laughs> นี่เล่นมาโคตรนาน
Double kill.
ไปอัดกันอยู่เลนล่างอย่างเดียว เฮ้ยเรากันป้อม ไป
Our Dragon Lane tower is under attack.
รอเลี้ยวอยู่นี่
Your team has destroyed a tower.
Slayer has been defeated.
เดี๋ยวผมจะออกเป็นสลิงสติงนะครับผม รอแป๊บรอแป๊บ คือเอาจริงจะออกรองเท้าตีเร็วก็ได้นะ
Bloodbath.
เอาไม่ใช่สลิงสติงออกกรงเล็บ
Executed.
อ้าวยังไง เอาดิ เรียบร้อยครับผม เอาด
You have defeated an enemy.
ิ มันต้องมีคนมา นี่ไงว่าแหละ <laughs> เอลิเลียน่ามันหาย ผมพูดผิดนะครับผมต้องออกกรงเล็บนะครับ เพราะว่าเราออกรองเท้าต้านซีซีมาแล้วนะ ถ้าได้กรงเล็บก็จะซอยเร็วโคตรๆนะครับ
Attack Abyssal Dragon.
เพื่อนมาเลนเรามั่งเหอะ
Keep an eye on the tower.
ผมบอกเลยว่าแจ็คนี่ยังไม่เคยอยู่ในหน้าจอผมเลยนะครับถ้าผมไม่เดินไปหามันเนี่ย มาซอยครับ ซอยรัวๆ
Dragon has been defeated.
โอเค
Rally!
กรงเล็บมาแล้วทีนี้ล่ะ ก็คือเก่งแล้วนะเท่านี้นะครับผม บวกกับรูนตีเร็ว26เนี่ยเราจะตีเร็วโคตรๆนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ดึงโดนสวยจัดๆมา ซอย
Ultimate.
ซอยยับยับ
Rally!
เดี๋ยวจะไปผมจะขึ้นเป็นทารอนนะครับผม มันซูมมันมีคิวเลนนะครับผมเลือดครึ่งหลอดอะผมโดนทีเดียวตายเลยนะ ผมต้องยืนแบบไม่ให้มันโผล่แมปอะ <laughs> ถ้าดึงโดนเดี๋ยวเราค่อยไปบอกนะครับผม
Let's crank out some tunes!
ดึงโดนเฉยโอ้โหมัน flicker ว่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
เรารอครับเรารอเลือดเราครึ่งหลอดอะอันตรายเกินนะครับผมคิวเลนไหลได้หมดเลยนะ ผมจะเล่น safe safe
Demolition Derby!
รอได้ทารอนเราก็จะดูดเลือดเร็วโคตรๆดูการซอยของเรา โคตรเร็วครับผม มา มันจะแจ้งได้แน่ เฮ้ยดึงโดนตีนี่ก่อนตีนี่ก่อนเพื่อนตี dark ก่อนเพื่อน ตี dark ได้ซอยรัวซอยรัวหนึ่งศพสองศพมาศพสามมาไหมมาดิสามศพ
Defeated. An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับผม หมด
Triple kill.
triple kill แบบโคตรเร็ว คือซอยเร็วโคตร
Your team has destroyed a tower.
มาได้ทารอนแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ต่อไปผมจะเป็น The Beast นะครับผมดาบดูดเลือด
Dark Slayer has been summoned.
นะครับ เพราะว่าเอามาแบบว่า คือยิ่งตัวละครเราตีเร็วอะแล้วเรามีดาบ The Beast อะเราก็จะดูดเลือดเร็วขึ้นนะครับ คือมันก็จะมีเวลาให้แบบเราได้สวนเทรดอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราดูดเลือดทันนะครับ
Hold on!
นี่ซอยโคตรเร็ว แต่เอาจริงวิปก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังเล่นยากอยู่นะสำหรับผมนะครับ คือมันต้นเกมมันอ่อนเกินไป
Holy Dragon has been defeated.
ต้องหาแบบว่าทีมเรามีซีซีเยอะๆ นี่ ดึงมันแก๊กดึงมัน ดึงมัน ดึงได้ ดึงได้มี1คิวเพื่อน ดึงโดนเฉยครับผม โอ้โห มันไปว่ะ มา ดาร์กมา โอ้โห ดึงโดนอีก ตามไปฆ่า โอ้โห แก๊กได้เฉย ผมอุตส่าห์ flicker จะไปยัดหน้ามัน แก๊กได้คิวได้ไง คิวเลน คิวเลนมี มันรอเกาหลังผมแน่นอนครับผม ดูสวยมากเพื่อน ซอยฟรีอีสปอร์ต ซอยยับยับหนึ่งศพ แต่เมื่อกี้นี่เหมือนเราจะซอยจนเพื่อนเราตายใช่ไหม <laughs> ขอโทษเพื่อน คือจังหวะนั้นมันหยุดซอยไม่ได้แล้วนะครับผมเอาดิ คิวเลน คิวเลน มา อีกนิดนึงจะได้เดอะบีแล้วนะครับ ได้ดูดเลือดก็ชิลเลย เอาเวรกรรมครับผม ผมไป <laughs> เอาบูเฉย เฮ้ย คิวเลนย่านี้ ไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวคิวเลนเท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะสมมติว่าคิวเลนมาเกาหลังเรา เราก็ยิงสวนไปมันก็มีดูดเลือดนะครับ มีดูดเลือดทั้งทารอนทั้งเดอะบีดเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับผม ดึงโดนสวยจัดจัดซอยรัวๆซอยธรรมดาก็ซอยได้ครับผม จังหวะนี้ ซอยยับยับ แต่เราจะไม่ได้สักคิว ดึงโดนสวยจัดจัด ซอย ลงบอม ตายกันหมด <laughs> คิวเลนมา คิวเลนอยู่ไหนมาเกาหลังเรามา มันเกาเราจริง เรียบร้อยครับผมตีดูดเลือด เวลาไฟท์จริงๆเนี่ย เรายิงธรรมดาก่อนก็ได้นะครับผม ส่วนท่าหนึ่งเนี่ย ใช้ตอนที่แบบเราโดนล้วงก็ได้นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราใช้ท่าหนึ่งเร็วไป เราก็จะไม่มี skill หนีนะครับ นี่เหรียญทอง carry อันดับหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับผม Wisp นะเพราะว่ามันยิงเร็วนะ พอกลางเกม late game ไปมันยิงเร็วนะครับผมแต่ก็แบบ ผมว่ามันก็ใช้ของเยอะนะครับน้อง Wisp นะครับผมอ่ะยังไงก็ไปลองดูก็ได้สำหรับเซตนี้นะครับเซตนี้เล่นง่ายนะเพราะว่ายิงเร็วตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ